จริงๆในช่วงถ่ายละครก็มีเวลาที่แบบดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าในจังหวะที่ถ่ายฟ้าพยับก็ถ่ายอยู่เรื่องเดียวครับนะมันมีช่วงเวลาที่แบบได้ดูแลได้เจอคุณหมอบ้างได้แบบทำหน้าใสอะไรอย่างนี้ ก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็มี น้องฮาน่าคอยแบบดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะว่าจริงๆเราไม่ค่อยจะได้สนใจในตัวเรา มากเท่าไหร่ในการแบบดูแลผิวพรรณหน้าตาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เป็นคนชอบเตะฟุตบอลแล้วก็ลุยๆไม่ค่อยได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะจริงๆมันมาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็ดูแลเรื่องหุ่นหน้าตาหลายๆอย่างทรงผมอะไรเงี้ย ก็ดีไปเรื่อยๆครับ
ฮาน่าเขาดูแลดีถึงขั้นไหน
จัดแจงทุกอย่างครับ ครับผมก็คือสามารถนัดคลินิกได้ไปทำอะไรอย่างนี้ได้คือแล้วก็เสื้อผ้า
รอ
ทรงผมออกแบบจริงๆก็เกือบหมดแล้วนะ
อุ๊ยฮาน่าดูตั้งแต่หัวจรดเท้า
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเรา ก็เห็นดีด้วยแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยเก่งทางด้านนี้ฮาน่าเขาแบบเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอยู่แล้ว
ดีไหมพอเราได้แบบคนรู้ใจมาแบบดูแลตัวเองแบบดีขนาดนี้
ดีครับดีตั้งแต่เริ่มแรกๆแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ ปรับลุคตัวเอง มารู้จักกับคำว่าลุคเกาหลีเนี่ยมัน ก็ได้ไปอีก step หนึ่งของผมเลยครับผมก็มาเรื่อยๆครับตามยุคตามสมัย
ตอนนั้นขัดใจไหมคะว่าแบบลุคเราอาจจะไม่ได้แบบ
เราไม่เกาหลีเราอาจจะไม่เกาหลีเท่าไหร่
ตอนแรก ตอนแรกมันจะรู้สึกแบบขัดใจแค่บางช่วงก็คือสูทเสิร์ตมันแบบมันจะแบบมันไม่เหมือนที่เราใส่อ่ะมันแบบบางอย่างเงี้ยมันดูโคร่งแต่มันดูเท่ไปอีกแบบนึงบางสูทมันมีแบบซ้อนกันลายมันอะไรเงี้ยผมแบบเอ้ยทำไมเราต้องใส่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราเป็นสูทดำตัวนึงแบบธรรมดากางเกงอะไรอย่างงี้คือมันก็ง่ายสำหรับเรา
มันน้อย
แต่พอใส่แล้วก็คือชอบใส่หมด
หล่อนะ
ใช่
มีปฏิเสธไหม
ไม่มีครับไม่กล้าครับ
อะไรทำให้เราไม่กล้าครับเขามีอำนาจอะไร
ไม่ได้มีนะผมก็เกรงใจครับเกรงใจเพราะว่าสิ่งที่ได้มาก็คือสิ่งดีๆแล้วก็เป็นสิ่งดีที่ได้รับมาแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชมครับผมว่ามันเป็นการตอบรับระหว่างผม
อ๋อ
แล้วก็พี่ๆที่ คอมเมนต์มาในทิศทางดีมันโอเคมากครับ
เรียกว่าเข้าชมรมกลัวเมียไปแล้ว
เกรงใจครับคำว่ากลัว
แสดงว่าเขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ไม่ขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ชี้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อยาก
อ๋อ เขาไม่ได้ชี้
แต่เขา ไม่ได้ชี้แปลว่าเขาชี้ มีอะไรที่เรากล้าขัดใจไหม
ไม่ได้กลัวครับแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันคือการแชร์ความคิดกันทั้งหมดครับ ถามว่าผมขัดได้ไหมว่าผมไม่ชอบสีนี้อ่ะผมก็พูดได้ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันดูแล้ว มันดึงอายุเราอะไรเงี้ยแต่บางทีคนมองว่ามันก็ได้นะก็อันนี้หนึ่งชุดนี่อีกชุดหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
พอเราได้เริ่มขัดมีเอฟเฟกต์ตามมาไหมคะ
อะไรนะ
พอเราได้เริ่มขัดแล้วมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาไหม
เออ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมีไหมก็มันมีอยู่แล้วนะแต่ว่า คือเราจากเมื่อก่อนเรามีความคิดเป็นตัวเองอยู่แล้ว100%แต่ครั้งนี้เราก็มีคนที่แบบช่วยคิดช่วยแบบอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะคนละครึ่งทางในความคิดของผมนะหมายถึงว่าเขาก็เอามาให้ผมครึ่งหนึ่งแล้วก็ผมครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อย่างเขาเองก็เป็นเจ้าแม่แฟชั่นเสื้อผ้าของเขาก็บางทีก็มีค่อนข้างที่จะแบบว่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับไม่ได้ห่วงนะฮะไม่ได้ห่วงผมชอบด้วยซ้ำ
อืม
คือมีของอยู่แล้วเราจะเก็บไว้ทำไมถูกไหมฮะเราก็ปล่อยของเขาเป็นลูกครึ่งคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาสวย
มา
อืม
แล้ว ในการโพสต์หรือว่าในการเลือกแมท ระหว่างเสื้อผ้าเขาก็ดีครับเขาโอเคผมก็ ไม่รู้จะให้เขากักไว้ทำไมไม่ต้องอายที่จะโป๊หรอกครับเพราะบางอย่างเขารู้ตัวเองอยู่แล้วเนาะว่า
แล้วมีสแกนให้อะไรไหม
สนับสนุนภรรยาให้เซ็กซี่ได้
อะไร
มีสกรีนไหม
สัก ไม่ครับไม่ค่อย
แต่เขามีถาม
อ่ะ
มีถามไหมว่าพี่ออฟลงรูปนี้ได้ไหมชุดนี้ได้ไหม
แบบอันนี้
ถามครับแต่น้อยเขาจะรู้ตัวเองอยู่แล้วรู้ limit ตัวเองอยู่แล้วว่าชุดเนี้ยเวลาออกไปในภาพสื่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้มันดู โอเวอร์เกินไปหรือว่าดูโป๊เกินไปแต่ชุดที่เลือกมาแล้วมันควรจะโป๊ในส่วนหนึ่ง ก็ต้องโป๊เพราะว่าในการถ่ายภาพออกมามันดีครับมันดูโอเค
แล้วก็คือไปชื่นชมทุกรูป
ใช่ครับบอก
เรา แซว
น่ารักนะ
เออคือเราสาย
เออสวยจังเอ
support อยู่แล้ว
อ
support ครับคือไม่หรอกมันก็เป็นความสุขเล็กๆของผมแหละครับคืออย่างผมทำงานเยอะไงผมก็รู้สึกว่าอะไรที่ผมรู้สึกทำให้ผมมีความสุขได้และมีกำลังใจในชีวิตได้ผมรู้สึกว่า happy นะ คือโอ้ผมก็อยู่วงการมาขนาดนี้แล้วเนาะผมเวลาผมทำงานแล้วผมก็บ้างานจริงๆทุกผลงานผมโคตรบ้าเลยแต่ว่าบางอย่างผมก็อยากให้ชีวิตตัวเองแบบ มีความเป็นส่วนตัวนิดอะไรเนี่ยมันมีความสุขอ่ะมัน
แต่
แหมมันนิดนึง
พอมีเขาแล้วลดความระห่ำในการนี้บ้างใช้ชีวิต
อะไรนะครับ
พอมีเขาแล้วทำให้เราลดในการใช้ชีวิตแบบ
บ้าระห่ำบ้า
ระห่ำไหม
จริงๆความระห่ำในการใช้ชีวิตมันน้อยลงครับแต่ว่า ไอ้เรื่องไหนที่ผมแบบชอบแล้วผมทำบ่อยๆอ่ะเขาก็จะไม่ห้ามอย่างเล่นกีฬาเนี่ยผม3-7 วันผมเล่น4 วัน5 วันอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยผม ส่วนเรื่องแบบ จะออกไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยห้ามอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ให้เกียรติกันและกันใน การที่จะคิดที่จะทำอะไรอย่างนี้แล้วเพราะว่าเรามากันขนาดนี้เราคงไม่อยากจะให้มันเกิดอะไรที่มันแบบดูแย่เนาะ
แต่มีเรื่องที่ต้องขอไหมคะว่าอันนี้พี่ขอนะหรืออันนี้ฮาน่าขอนะอะไรอย่างเงี้ย
มันดีกว่า ไม่มีครับ ไม่มีเลย น้อยมากขอก็เรื่องกินมากกว่าแหละมันจริงมัน คือมื้อนี้เขาอยากกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือผมแบบว่า เราสายหมูกระทะอะไรเงี้ยเรามันก็คนละทางกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ขอกินเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่น เรื่องงานไม่ต้องพูดครับเพราะว่าให้เกียรติในการทำงานอยู่แล้ว เรื่องเที่ยวไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้เที่ยวผมเลิกเที่ยวมานานแล้วแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า อย่างตอนเนี้ยทรงผมมันก็ไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเอ้ย ก็ดูเอาละกันว่าจะตัดไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นกังวลอยู่ครับว่าจะเซ็ตผมเป็นยังไงแต่ก็ทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันก็
อ๋อ
work ดีครับมันก็เท่ดีน่ารักดีครับ
เห็นล่าสุดว่าไปคุยกับคุณหมอมา
เรื่อง
ครับผม
ตัวน้อง
เบบี
เป็นการตรวจเช็คร่างกายครับเป็นการเตรียมตัวว่าเราจะ ยังไงต่อได้บ้างเพราะว่า ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะปรึกษาคุณหมอแล้วก็จะเลือกเพศอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เดี๋ยวมายังตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาเพศอะไรก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า ล่าสุดนี้ที่ไปปรึกษาคุณหมอร่างกายโอเคครับ
อืม
ซึ่งน้องเขาจะเป็นกังวลผมเพราะว่าผมเป็นคนทำงานเยอะนอนดึกเล่นกีฬาทุกอย่างมันแบบระห่ำมันแบบดูแลตัวเองน้อยครับ แต่ไปเช็คไปตรวจมาแล้วโอเคครับ 90% ครับ
แปลว่ามัน
นี่คือวางแผน
วางแผนไว้ว่า
วางแผนครับ
เออว่าจะเมื่อไหร่ยังไง
จริงๆเรามีการวางแผนนับปีนับเดือนเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เราก็วางแผนไว้ตามที่คุณหมอ ได้แผนจากเราไปเขาก็ต้องคำนวณก่อนว่าเดี๋ยวพอมีการเก็บ
ใช่
เด็กหลอดแก้วทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็ตามเราว่าเราจะเอา
ต่างๆอ่ะ
ตั้งครรภ์ช่วงไหนอยากให้น้องคลอดช่วงไหนเลยอะไรเงี้ยคือคุณหมอสามารถทำได้ขนาดนั้น แต่เราก็ยังคุยกันสองคนว่าถ้าในช่วงละครหรืออะไรเงี้ยเราก็มาดูอีกทีได้เพราะขยับได้ในเมื่อเราแบบปรึกษาคุณหมอแล้วก็ตั้งใจจะ เก็บไข่ฝากไข่ไปแล้วมันก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่าด้วยวัยคุณหมอบอกว่าโอ้วัยแค่นี้เอง หลายๆคนจะคิดเป็นกังวลว่าอายุเยอะแล้วมันยาก ไม่ใช่ครับผมฟังแบบนี้มาเยอะมากเลยอายุเยอะแล้วยากอายุเยอะแล้วผมบอกไม่ทุกคนนะ การดูแลตัวเองการพักผ่อน การบำรุงสำคัญที่สุดครับจากที่ผมฟังมานะครับด้วยวัยอ่ะ40 50ยังท้องได้เลยเพราะฉะนั้นร่างกายของเราไม่เหมือนกัน ไปตรวจคุณถึงจะรู้ว่าไข่ของคุณมีเท่าไหร่มีกี่ใบ เชื้อของผู้ชายวิ่งได้ขนาดไหน นี่ครับมันมีกฎเกณฑ์ของคุณหมออยู่ถ้า ไม่ดิ่งเกินไปหรือไม่ต่ำเกินไปทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ
มีโอกาสได้เสมอ
ใช่สำหรับผมโอเคหมดครับ
ออฟมีไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยไหมว่าความเชื่อไหมว่าต้องปีไหนเป็นอย่างบางคนเขาแบบเชื่อเรื่องนี้อะ
อย่างล่าสุดคุณหมอบอกว่าไอ้ที่คุยกันไว้เนี่ย2 ปีใช่ไหมอันนี้วางไว้เพราะว่า ไม่อยากเก็บไข่ไว้นานอะไรเงี้ยคุณหมอว่า2 ปีนี้ ก็ถ้า70ก็ปีแพะใช่ไหมปีแพะก็มีผลอะไรไหมคือแบบเขาบอกอะไร พอเรามานั่งคิดจริงๆเลิกเรามันเลิกสะดวกตามที่เราเคยคุยกับครูบาอาจารย์ของเรามาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆถ้าเลิกสะดวก2คนโอเคก็โอเค ก็บอกฮาน่าว่า ช่วยดูนิดนึง บางทีเป็นปีแพะมันจะแพะตลอดไหมหรืออะไร แต่ว่าเท่าที่ดูมาครับ สามารถเลือกวันได้
อ่า
มันมีวันที่สามารถแก้ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นครับผมจริงๆอ่ะเขาถ้าเขาจะมาเกิดก็ได้เกิดครับผมว่านะไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น
แปลว่า2 ปีนี้คือทั้งสองคนคือยังคิวแน่นอยู่
ก็ผมมีโปรเจกต์ของผมอยู่ครับก็อยากจะไปให้ถึงในโปรเจกต์ผมเพราะว่าตอนนี้ในวงการบันเทิงผมประสบความสำเร็จแล้วผมรู้สึกผมโอเคแล้ว ปีนี้อยากทำ production ของตัวเองให้ดีที่สุดครับเพราะว่าอยากจะทำเบื้องหลังบ้างได้มาเล่นละครบ้างอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นหลายๆมุมของผมอะไรเงี้ยเราวางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้เราก็เลยอยากจะลุยให้มันเต็มที่ให้มันรู้สึกว่าที่เราอยู่วงการมาแล้วทำงานด้านละครมาเนี่ยเกือบ20 ปีเงี้ยก็เอามาใช้ในการทำ production หรือว่าทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเป็นคนที่วางแผนไว้
ต้
ไปหมดเลย
องวางแผนครับต้องวางแผนเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดมีผลงานออกมาเนี่ยแล้ว ตัวผมเองก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ตัวน้องฮาน่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีละครเข้ามาเราก็ต้องแบบว่า คอยดูแลเป็นพิเศษหรือว่าละครที่รับมาเป็นบทแนวไหนอะไรไง ก็ได้คุยได้ปรึกษาไปแล้วด้วยกับคุณหมอเรื่องนี้ด้วยแต่มันมีระยะของเขาครับระยะว่าจะทำงานได้มากแค่ไหนจบที่เดือนไหนอะไรยังไงอันนี้เราปรึกษาเผื่อไว้แล้ว ครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเรื่องน้อง เรื่องเพศ
อยากได้ผู้ชายผู้หญิง
ยังตกลงกันไม่ได้ครับ
จริงเหรอแล้วอย่าง
แฟนนี่ผมอันนี้ในส่วนตัวออฟนะฮะออฟขอพูดแบบว่าเราคงจะ รับอารมณ์ไม่ไหวครับ
โอ้
เพราะเลี้ยงเองใช่
มาพร้อมกันสองคนไม่ได้
รับเลี้ยงเองครับก็คืออยากจะเลี้ยงด้วยตัวเองซึ่งอยากให้ลูกรู้จักนิสัยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติอะไรเงี้ยคุณย่าคุณยายก็เลยเลือกที่อยากจะเลี้ยงเองแล้วก็อยากจะแบบดูแลเองเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ยังตกลงกันไม่ได้ว่าเพศไหนอะไรยังไงอยากได้
ส่วนตัวพี่ออฟอยากได้เพศไหนอะ
นี่ไง
ก็ยังตกลงกันไม่ได้
ไม่หรอกคือครอบครัวออฟมันเป็นครอบครัวผู้ชายเยอะครับ
อ่า
ตระกูลผมเป็นผู้ชายเยอะและฝั่งของน้องก็ผู้หญิงเยอะ
อ่า
มันก็เลยยังไม่มีระหว่างกลางครับ ใช่แต่ว่าในการเก็บตัวอ่อนในเก็บฝากไข่เนี่ยคุณหมอบอกแล้วว่าอย่างน้อยต้องมี3
อ่า
ฝาก1ฝาก2สำรอง1หรือได้อีก2เป็น4อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ปรึกษาแล้วก็คุยทั้งหมดแบบ เป็นข้อที่แบบคาใจ บางทีเราได้ยินมาคนแบบเอ้ยอายุเยอะอะไรเงี้ยที่อ๊อฟบอกไปครับไม่ใช่ครับตรวจเถอะคุณอาจจะมีในวัย40บวกเนี่ย ไข่คุณอาจจะเยอะก็ได้ครับใช่เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจลึกขนาดนั้นนะครับมันก็เลยไม่น่ามีปัญหาอะไรมากครับ ครับผม
รอลุ้นเลย
รอลุ้นนะโอ้ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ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 